เครียดอะไรนี่นี่บ่ว่านั่นหรอกปุ๋ยเลย เฮ้ยยากโพด แก้บ่ได้ เครียดอะไร
มันคือว่าแกบ่ได้
นี่นี่นี่ นี่จะมันออกแบบมาแนวไหน เอ้ยมันคือแก้ยากเจ็บปะนี่ มันออกแบบมาแบบไหนโอ้ยเนาะ อืม จะได้ปะนี่แก้บ่ได้ปะนี่จะได้ว่าบ่นี่ แดดก็แห้งห้อน เอ้ยมื้อนี้อากาศดีเมียให้มาวาน
เอา
บ่จะได้เถอะ
มื้อนี้ไป หว่านปุ๋ยเนี่ยวะ
อืมเดี๋ยวจังหวะสิไปมันจะโมงเหรอเมื่ออีก โอ้ย ออกแบบมาแบบไหน เมื่ออีก โอ้ย ออกแบบมาแบบไหน เอ้ยมื้อนี้อากาศดีเมียให้มาวานเมื่ออีก โอ้ย ออกแบบมาแบบไหน เครียดอะไรนี่นี่บ่ว่านั่นหรอกปุ๋ยเลย เฮ้ยยากโพด เจ๊ยากพี่น้องบัดนี้โอ้ยได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย
วะ บ้า บักอันนี้ จนค่ำเลยยังบ่ทันได้มาอยู่มันไปเฮ็ดอีหยัง
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เฮ็ดอีหยังก่อนนี่
เออแก้บ่ได้ อืม ถ้าแก้ได้มาแล้วโดนอะไรเถอะ นี่แก้บ่ได้เครียดอะไรนี่ อืม จะได้บ่นี่แก้บ่ได้บ่นี่จะได้ว่าบ่นี่ แดดก็แห้งห้อน อุ้ย วานปะวานให้มันแล้ว เออแก้บ่ได้ อืม ถ้าแก้ได้มาแล้วโดนอะไรเถอะ นี่แก้บ่ได้เครียดอะไรนี่
เนาะ เอาโมง สิบโมงไง ไป
เออไปไปเดี๋ยวสิไป
เขา
เจ๊ยังสิเนาะมานี่ อุ้ยได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวบ่เนาะมานี่เนาะ นั่นนั่นได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นั่น
วะ
เครียดอะไรนี่นี่บ่ว่านั่นหรอกปุ๋ยเลย เฮ้ยยากโพด เอ้ยมันคือเกียร์ยากเจ็บปะนี่ มันออกแบบมาแบบไรโอ้ยเนาะ เอ้ยเหมือนอากาศดีเมียให้มาวาน
เอา
ใบจะได้เถอะ
มื้อนี้ไป หว่านปุ๋ยเนี่ยวะ
อืมเดี๋ยวจังหวะสิไปมันจะโมงเหรอปุ๋ย วานพาวานให้มันแล้ว
เอา
ใบจะได้เถอะ
มื้อนี้ไป หว่านปุ๋ยเนี่ยวะ
อืมเดี๋ยวจังหวะสิไปมันจะโมงเหรอ เอ้ยมันคือเกียร์ยากเจ็บปะนี่ มันออกแบบมาแบบไรโอ้ยเนาะ เอ้ยเหมือนอากาศดีเมียให้มาวานเมื่ออีก โอ้ย ออกแบบมาแบบไร
เอา
ใบจะได้เถอะ
มื้อนี้ไป หว่านปุ๋ยเนี่ยวะ
อืมเดี๋ยวจังหวะสิไปมันจะโมงเหรอ เออแก้บ่ได้ อืม ถ้าแก้ได้มาแล้วด้วยได้เถอะ นี่แก้บ่ได้เครียดไงนี่ แก้ยากสิเนาะบัดนี้ อุ้ยได้แล้วได้แล้ว นี่นี่ แก้บ่ได้นี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
ไอ้เบิดมือมึงยากนำอันนี้นะ
นี่นี่ แก้บ่ได้นี่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
ไอ้เบิดมือมึงยากนำอันนี้นะ บ้า บักอันนี้ จนค่ำเลยยังบ่ทันได้มาอยู่มันไปเฮ็ดอีหยัง
เอ้ยเหมือนอากาศดีเนี่ยให้มาวาน อืม จะได้บ่นี่แกบ่ได้บ่นี่จะได้ว่านบ่นี่ แดดก็แห้งฮ้อน แกจะได้บ่นี่แกยากจะบ่นี่ โอ้ยมีดก็บ่ได้เอามา แกจะได้บ่นี่ เออแกบ่ได้ อืม ถ้าแกได้มาแล้วโดนได้เถอะ นี่แกบ่ได้เครียดอะไรนี่ แกจะได้บ่นี่แกยากจะบ่นี่ โอ้ยมีดก็บ่ได้เอามา แกจะได้บ่นี่ อืม จะได้บ่นี่แกบ่ได้บ่นี่จะได้ว่าบ่นี่ แดดก็แห้งฮ้อน
เนาะ น้องโมง สิบโมงไง ไป
เออไปไปเดี๋ยวสิไป เข้าอี วันไปวันให้มันแล้ว เอ้ยเหมือนอากาศดีเนี่ยให้มาวาน เอ้ยมันคือเกียร์ยากเจ็บบ่นี่ มันออกแบบมาแบบไรโอ้ยเนาะ
เอา
ใบจะได้เถอะ
มื้อนี้ไป หว่านปุ๋ยเนี่ยวะ
อืมเดี๋ยว จังหวะสิไปมันจะโมงเหรอเมื่ออีก โอ้ย ออกแบบมาแบบไร นี่นี่ แกบ่ได้นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
ไอ้เบิดมือมึงยากนะมันนี่นะ วะ เนาะ น้องโมง สิบโมงไง ไป
เออไปไปเดี๋ยวสิไป เครียดอะไรนี่นี่นี่บ่ว่านั่นหรอกปุ๋ยเลย เฮ้ยยากโพดปุ๋ย วันไปวันให้มันแล้ว เอ้ยเหมือนอากาศดีเนี่ยให้มาวาน แกจะได้บ่นี่แกยากจะบ่นี่ โอ้ยมีดก็บ่ได้เอามา แกจะได้บ่นี่ โอ้ยเนาะ โอ้ยมีดก็บ่ได้เอามาบ่นี่ เอ้ยมันคือเกียร์ยากเจ็บปะนี่ มันออกแบบมาแบบไรโอ้ยเนาะ เกียร์ยากสิเนาะปะนี่ โอ้ยได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย เครียดอะไรนี่นี่บ่ว่านั่นหรอกปุ๋ยเลย เฮ้ยยากโพดนี่นี่ แกบ่ได้นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
ไอ้เบิดมือมึงยากนำอันนี้นะ
บ่ได้อีก โอ้ยออกแบบมาแบบไร เออแกบ่ได้ อืม ถ้าแกได้มาแล้วโดนอะไรเขา นี่แกบ่ได้เครียดอะไรนี่นี่นี่ แกบ่ได้นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่
ไอ้เบิดมือมึงยากนำอันนี้นะ
บ่ได้อีก โอ้ยออกแบบมาแบบไร เอ้ยมื้อนี้อากาศดีเมียให้มาวาน อืม จะได้บ่นี่แกบ่ได้บ่นี่จะได้ว่านบ่นี่ แดดก็แห้งฮ้อน อุ้ย วานพาวานให้มันแล้ว
สิถามน้ำเลยเฝ้าวานเฝ้าแล้ว
โอ้ บ่หลายดอกข้าวเดียวสมัยได้แค่สองงานหนึ่ง
เออเออเฝ้า
แล้วไป